โอเคผมสวัสดีกันนะครับ เราก็มาอยู่ใน โหมด Minecraft Survival เอาชีวิตรอด แต่ผมนั้นจะมาสำรวจ หมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ จากหนังสือที่ผมเนี่ยตรงนี้ หมู่บ้านโบราณนะครับ แล้วผมก็ จะออกตามหาทั้งหมดมันมีกี่หมู่บ้านนะผมดูก่อนแป๊บนึง ตั้งแต่หน้าโอเคทั้งหมดมันก็มีประมาณ 10 กว่าหมู่บ้านนะครับทุกคน โอเคเราจะไปสำรวจกันนะครับ ผมคิดว่าหมู่บ้านโบราณพวกนี้นะ ชาวบ้านเขา ฮัลโหลสวัสดีครับลุงไปไหน สวัสดีครับ เขาให้เรียกอะไรบ้างมีมรกต เอากระดาษมาแลกเป็นมรกตได้แล้วก็เอา มรกตกับหนังสือมาแลกเป็นหนังสือแอดชานได้โอเค เราจะไปสำรวจหมู่บ้านที่2กันนะครับทุกคน อันนี้เป็นหมู่บ้านแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยที่ทำการ เดี๋ยวผมขึ้นไปหา ลุงซะก่อน แล้ว โอเค อันนี้จะเป็นฐานทัพลับนะครับ เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนแป๊บนึง ถือดาบขึ้นไป โอ้สวัสดีครับ Adventure โอเคอันนี้เรียบร้อย แล้วนะครับทุกคน ผมก็รับภารกิจมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปสำรวจหมู่บ้านกันนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้าน โบราณ เดี๋ยวก็จะไปหาหมู่บ้านหลายๆที่ก่อน ผมหาทางไปก่อนตอนนี้ ไปนอนที่หมู่บ้านก่อนดีกว่า หาเตียงนอนก่อนอันดับแรกต้องหาเตียงนอนก่อนนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเตียงนอนทุกคนไปกัน ไปกัน ตอนนี้นะครับทุกคนเรา ผมอยากถามทุกคนว่าเป็นไงบ้างครับ EP แรกที่ผมเล่นไป ทุกคนว่าสนุกไหมครับ คอมเมนต์กันมาขอคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผม อยากรู้อ่ะ อ้าวสวัสดีไม่นอนหรอผมนอนเอง <laughs> คุณไม่นอนผมนอนเอง ไม่เป็นไร อ้าว มองหน้าอะไรเหรอครับ ผมไม่ทำอะไร ผมนอนเฉยๆ คุณไม่นอนเองนะครับ โอเค ไปแล้วทุกคน ไปดูกันว่าจะมีหมู่บ้านอะไรกันบ้างที่รอเรา ต่อจากนี้นะครับ รู้สึกก็หิวแล้ว ผมกินแอปเปิลก่อนแล้วกัน โอเค ไปกันต่อทุกคน ตรงนี้มีซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ย มาดีครับ มาดี แตกไปหนึ่งนะครับทุกคน creeper ไม่ ผมจะไม่สู้กับ creeper นะทุกคนนะ ต่อไปจะไปสำรวจหมู่บ้านอะไรกันอีก เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องด้วย โอเคทุกคน เราจะขึ้นไปนะครับ ไปดูกันว่าจะมีอะไรข้างบนกล่องนั้น ตรงนี้ มีหนังสัตว์ โอเค เก็บมาให้หมดเลยแล้วกัน เก็บมาให้หมด ทั้งหมด 15 ชิ้น แล้วก็มีคันธนูด้วย เอาไปคันธนูขี้กากตัวนี้ พลังยิงบวก1 โอเค เป็นไรครับ แค่พลังยิงเอง ตัวนั้นก็ หิวไงทุกคน ทำไมมันหิว หิวได้หิวจริงๆเลยเนี่ย ต่อไปก็จะไปสำรวจกันต่อนะครับ จะถืออะไรถือ นี่แหละ ถือดาบดีกว่า ทางลงอยู่ที่ไหนตรงนี้ โอเค ลงไปทุกคน โอ้ ขาหักไหมเนี่ย กินอาหารก่อน มันฝรั่งอบทอด ไปกันต่อทุกคนนะครับ ไปตามหาหมู่บ้านที่2กันว่า จะเป็นหมู่บ้านแบบไหนนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเราเดินไปแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเจอหมู่บ้าน ที่มันแบบจับจ้าบอ่ะ ต้องการ หมู่บ้านที่มันจับจ้าบตอนเนี้ย เพื่อ การตามล่าหาหมู่บ้านครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่มันยากนะครับทุกคน มันต้องผ่านน้ำผ่านอะไรลุยด้วยกัน มีเจ้าหมูด้วย เฮ้ย เจ้าหมูจะวิ่งไปไหน รอฉันก่อนได้ไหม ไม่เป็นไร ผมไปแล้วนะ เฮ้ย รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงอะไรทุกคน มันธนูนี่แหละ ไม่เป็นไร ผมไปต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมจะไม่ไปนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจาก ต้นไม้แล้วก็ พื้นหญ้านะครับ โอเค ทำไมป่ารกจังเลยนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นป่าสนแล้วนะทุกคน เราก็เข้ามาสู่ป่าสน เฮ้ยทุกคน ตรงนี้มีหอคอยด้วย น่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับ ใช่แล้วหมู่บ้าน มีอะไรครับเนี่ย ขึ้นไปดูก่อน โอ้นี่มันสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ใช่ไหม ผมขอคารวะ ขอคารวะครับท่านไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีสุนัขด้วย มีสุนัขด้วยทุกคนขอกินอาหารก่อนแล้วกัน โอเคเราจะถือมรกตไป เป็นมิตรต่อชาวบ้าน ผมขอดูก่อนว่า สวัสดีครับผมมาดีครับคุณหมาครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านอะไรผมขอดูก่อนทุกคนเฮ้ย What is this เจออะไรครับเนี่ย อ๋อหมู่บ้านนี่ ตรงนี้ อ๋อผมดูแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับทุกคน หมู่บ้านอะไรเอ่ย ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ โอเคนะเป็นหมู่บ้าน เคล เป็นหมู่บ้านนี้เองนะครับทุกคน ไปกันทุกคน ไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง โว้ ดูน่าตื่นตาตื่นใจนะครับเนี่ย มีอะไรกันบ้างเอ่ย What is this มีอะไรให้ผมดูบ้างไหมครับ คุณต้องการแลกดาบแลกมรกตกับอันนี้ไหมดาบอะไรดาบ เหล็กบวกความทนทานมา1นะครับพลังโจมตีบวก7โอเคครับ ผมขอแลกแล้วกัน โอเคขอบคุณครับ ไม่ใช่เกมใหม่นะครับลุงผมไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็ เป็นแคมป์ไฟใช่ไหมโอเคผมจะไม่ยุ่งนะทุกคน ไปดูว่าบ้านเขาเป็นยังไงบ้าง ขอถือวิสาสะแล้วกัน ขอถือวิสาสะขึ้นไปดูแล้วกัน ตรงนี้มีกล่องมีอะไรบ้าง แผนที่ที่ไม่รู้จักกระดาษอันนี้กระดาษ แผนที่ที่ไม่รู้จัก แผนที่ที่ไม่รู้จักหรอคืออะไรทุกคน แต่ก็มีขนมปังพอให้เราปล้นได้บ้าง ผมให้เนื้อเน่าก็ได้นะ เป็นการตอบแทนนะทุกคน ดูก่อนว่าแผนที่นี้จะมีอะไรให้เราไหม แผนที่ที่ไม่รู้จัก What มันคืออะไรวะ ดูก่อนดูก่อนทุกคน แผนที่ที่เปล่า อ๋อตรงนี้มันบอกโอเคมันเป็นแผนที่ อะไรทุกคน ไม่มีอะไรมาก ไปกันต่อ ตุ๊ดตุ๊ด อ้าวหมู่บ้านชาวบ้านจะไปไหนหรอ อ๋ออันนี้ชาวบ้านคนเก่านะครับทุกคนไม่มีอะไรมาก ไปดูกันว่าบ้านเขามีอะไรกันแต่ละหลัง มีเตียงนอน พืชผักสวนครัว อะไรบ้างเนี่ยแครอทโอ้โหหมู่บ้านนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย วัตถุแล้วก็ วิวธรรมชาติที่สวยงามเฮ้ยตรงนี้ว่ะน่าสนใจอ่ะ บ้านนี้น่าสนใจมีอะไรบ้างเอ่ย มี obsidian ทุกคนเราสามารถสร้างประตูนรกได้แล้วทุกคน เราจะไปตามหาบ้านในนรกกันนะ เป็นภารกิจของเราเองนะครับ มีเหล็กให้เราด้วย เขาเตรียมไว้ให้เรานะครับเราไม่ได้ปล้นนะทุกคน เขาเตรียมไว้ให้เราแล้วแต่ว่า ถ้าเราไม่เอามันถือว่า ขาดประโยชน์นะครับจะบอกให้เราต้องเก็บเอานะครับ ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรโอเคไปกันต่อ ประตูไม่ปิดให้นะครับปิดเองนะครับผมไปก่อนละกัน ตรงนี้มีอะไรบ้างหรือเปล่า มีบันไดขึ้นไป พบกับกล่องเปิดมาก็มีขนมปังโอ้โห สงสัยข้างหน้าเนี้ย เราต้องได้ไปเจอกับอะไรแน่นอนน่าจะ ต้องได้ต่อสู้จังหวะเนี้ย อะไรนะครับเนี่ยหิวอีกแล้วอ่ะกินมันอบไป นะครับ แล้วก็ไป ถือดาบกันต่อ ตึ๊ดตึ๊ด ตรงนี้มีอะไรบ้างมีบ้าน2ชั้นด้วย2ประตู จะล็อกอะไรนักหนาครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีกล่องให้เราเฮ้ยมีอานม้าด้วย แล้วก็ เกาะสำรอง แอปเปิลเอาไว้เป็นอาหารของเรา ตามด้วยขนมปังปิ้งนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อนนะตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนครับ ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ไหน นั่นน่าจะใช่ผู้ใหญ่บ้านนะทุกคน ผมไปคุยก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมเล่ร่อนมานะครับทุกคนเฮ้ยผมเล่ร่อนมานะครับลุง ผมขอบคุณสำหรับอาหารและก็สิ่งของที่ให้ผมนะครับผมไปก่อนนะครับ โชคดีไอ้หนุ่มไปแล้วก็อย่าลืมบ้านหมู่บ้านเราล่ะ ครับผมผมจะไม่ลืมเลยครับ ก่อนจะไปเราก็มาปล้นอะไรเล็กน้อย ไม่มี ไปกันต่อในหมู่บ้านนี้ บ้านนี้ก็เป็นโซๆไม่น่าจะมีอะไรเฮ้ย ทุกคนของเพียบเลยมีมรกตอีกเยอะแยะ แล้วก็ขนมปังปิ้งนะครับ แล้วก็ขนมปังปิ้ง มันฝรั่ง ผมไม่เอาไปหรอกมันฝรั่งผมอะ มีท่อนไม้ด้วย เก็บไม้แล้วก็ไปกันต่อ ผมต้องตัวนี้ขึ้นแล้ว บ้านนี้ยังไม่ขึ้นแน่นอน เฮ้ย ผมไม่ทำอะไรนะครับ ผมแค่ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันทำอะไรวะทุกคน เฮ้ย มันนอน แต่วันนี้เราก็ดูของมันทุกคน มันนอนอยู่นะ เก็บไม้มัน เก็บไม้มัน เก็บไม้ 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 เฮ้ย มันนอนกลนด้วย นอนหลับฝันดีนะครับ ไปก่อนแล้วนะ โอเค ไปกันต่อทุกคน บ้านนี้ก็คนไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้เกิดมา แบบนี้ต้องฆ่าไหม เฮ้ย มาดิ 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 มาดิครับ มาดิ นึกว่าจะเป็นมิตร บ้านหลังนี้ เปิดดูก่อน โอ้ กำลังนอนอยู่เลยทุกคน นอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ลุกไปดี จะนอนเนี่ย <laughs> โอ้ ทุกคนเราแย่งเตียงชาวบ้าน โอ้ เป็นการกระทำที่ไม่สมควรยิ่งนะครับ ใครที่ สำหรับใครที่แบบ ใครที่เป็น คนดีผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเตียงผมเลยแย่งชาวบ้านนะครับ ผมจะไม่พยายามทำนะครับ เฮ้ย What เมื่อกี้นี่คืออะไร โอ้ โกเลมของเราโดน พ่อมดเล่นของใส่ใช่ไหม โกเลมเราโดนพ่อมดเล่นของใส่นะครับ โอเคครับ สำหรับบ้านนี้ก็น่าจะเป็นบ้านที่2 เป็นหมู่บ้านของ เวลกาสลาวิเกอร์ เขาบอกว่าถ้ำอาจไม่ใช่สถานที่ที่อบอุ่นที่สุด แต่ก็เต็มไปด้วยทรัพยากรและบางครั้งก็มีสมบัติที่ซ่อนอยู่ เป็นความคิดที่ดีที่จะสำรวจถ้ำเป็นครั้งคราว เหมือนชาวบ้านบางคน คุณก็สามารถที่จะทำถ้ำเป็นบ้านใหม่ของคุณ หากต้องการค้นหาถ้ำให้ง่ายขึ้นเดินทางไปรอบๆในเวลากลางคืนและระวังทางเข้าเหมือง ไปที่แสงสว่างบนพื้นผิวโลก โอเคครับ สำหรับบ้านนี้ผมจะให้ดูโดยรวมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นบ้านนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ จะมีพวกพืชผักสวนครัวนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บ้านก็จะอยู่กันประมาณนี้นะครับ ติดๆกันเลยนะครับ มันตอกซอกซอย แต่ละบ้านก็จะมีสวน เป็นของตัวเองนะครับ ดูสิแต่ละบ้านเขาปลูกสวน แต่ละบ้านเขาปลูก เป็นพืชผักสวนครัวของเขานะครับ แต่ละบ้าน หมู่บ้านนี้ก็ถ้าจะให้อยู่ก็อยู่ได้นะครับ เป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นมากนะครับ แต่ว่าผมก็ ขอไปรับชมดูหมู่บ้านอื่นๆก่อนละกันนะครับ ก็หมู่บ้านนี้ก็ปล้นจนจุใจแล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านแล้วด้วยนะครับ โอเค ผมก็จะไปต่อเลยนะครับ แน่นอนครับ ผมจะไม่ลืมทุกคนนะครับ ที่ให้ของผมในวันนี้ ลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะเจ้าสุนัข แล้วก็ หมู่บ้านชาวบ้านที่อบอุ่นทุกคน ผมก็ ขอลาก่อนนะครับ ผมไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ทุกคนตอนนั้นมีอะไรกันบ้างนะ มีอะไรบ้างนะทุกคน ตรงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ให้เราลงไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มันแปลกๆนะตรงนี้ What is this? ตรงนี้มันคืออะไรทุกคน Wow no โอ้ ตรงนี้ นี่ไง สิ่งที่เราดูจากหนังสือเนี่ยตรงนี้เห็นไหม นี่เลยทุกคน ใช่เลยทุกคน ตรงเป๊ะ เชะๆเลย What is this? เรามาเจอแล้ว หมู่บ้านลับตรงนี้ มีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ มีที่นอน เฮ้ย มีประตู2ชั้นด้วย ตรงนี้ก็จะให้เราก่อสร้างใช่ไหม มีรางรถไฟ ตรงนั้น น่าจะเป็นที่สำหรับเอาไว้ทำเหมืองนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ โอเค ตรงนี้ เฮ้ย มี creeper หล่นมาข้างบนด้วย โอเคครับ เราจะไปสำรวจกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรกันเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นประตู อ๋อ เป็นทางนะครับ ไม่มีอะไรมาก มีกล่องด้วย ดูกล่องก่อน มี TNT ด้วย มีระเบิดนะครับ แต่เราไม่เอานะครับ อันตรายเกินไป เอาหินเหล็กไฟนี่แหละ สามารถใช้ทำไฟได้นะครับ เราจะไปดู เราจะไป ประตูสวรรค์ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ประตูสวรรค์ นี่นะครับ เราต้องสร้างนรกเพื่อจะไปเนเธอร์นะครับ ไปดู บ้านในเนเธอร์นะครับ โอเค เราต้องเก็บ ตอนนี้เราก็ไปได้นะครับ เรามี obsidian ครบแล้ว เท่าไหร่นะ10 อัน ตอนนี้เรามีแค่10 อัน เราขอสำรวจก่อน อ้าว สวัสดีครับ ลงไปทำอะไรครับนั่น พอดีผมกำลังขุดเหมืองอยู่นะครับ คุณ ตรงมาได้อย่างไรเนี่ย คุณรู้ได้อย่างไร พอดีผมเป็นคนมึนๆนะครับ ผมเลยรู้ โอเค ไปก่อนนะครับทุกคน ไปกันต่อทุกคน ตอนนี้ผมไม่ค่อยพูด ผมพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่า What เขาทำอะไรนะทุกคน โอ้ย โอเคเลย ลาวาเนี่ยมันไหลดีมากๆเลยนะ ใช่ไหม โอเคนะครับ เขาพูดกับลาวานะครับทุกคน ไม่มีอะไรมาก เอาเราเก็บมาทำไมเนี่ย ทิ้งไป อะไรครับเนี่ย นะ มันใหม่ละ อ่ะ ลองทิ้งตรงนี้ก่อน อ่ะ ทิ้งแล้วนะ โอเค ทิ้งแล้ว ไปกันต่อ ไปดูว่าบ้านนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้ก็มีเตียงนอนเหมือนเดิม แล้วก็โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับ ข้างล่างนี้จะเป็นเหมืองนะครับทุกคน โอเค ก็รู้แล้วว่าบ้านตรงนี้เป็นเหมืองนะครับ ปึ๊บ โอเค คงไม่วิด เฮ้ย ยังไง ทิ้งตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอเค ทิ้งแล้วนะ โอเคครับ ไปกันต่อ เราจะไปดูว่า อะไรวะ ไปดูว่าหมู่บ้านอื่นจะเป็นอะไร จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมขึ้นมานะ ผมก็รีบไปหาหมู่บ้านเลยนะครับ เพราะว่าผมตุยนะครับ ผมขึ้นมาแล้ว แต่ว่าผมตกลงไปตุยนะครับ โอเคนะทุกคน ผมจะรีบไปหมู่บ้านเลยนะครับ ผมคิดถึงหมู่บ้านแล้ว ผมคิดว่า หลังจากที่เราเข้ามาถึงหมู่บ้านเราก็จะเปิดประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็ เปิดไมค์ทีนะครับ เราก็มาเจอกับซอมบี้ แล้วก็ตุยอีกเช่นเคย แล้วก็มาเกิดในที่ ที่เรียกว่าที่เดิมนะครับ ต้องได้ขึ้นมาอีกนะทุกคน ผมระเบื่อจริงๆเลย หลังจากที่เราขึ้นมานะครับ เราก็มานอนต่อเลยนะครับ เพื่อให้เป็นรุ่งเช้าพรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่เราตื่นมาเราก็จะมาหาอาหารนะครับ เราจะขุดฟักทองไปเรื่อยนะครับ หลังจากขุดเสร็จนะครับ ก็มีใครยิงธนูใส่เรา นั่นก็คือ อะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวโครงกระดูกนะครับ ยิงใส่เรานะครับ เราก็มาหลบนะครับทุกคน โอเคครับ ไปกันต่อ โอเคครับ สำหรับ EP ที่ 2 นี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เราจะไปสำรวจหมู่บ้านอะไรต่อนั้นก็กดติดตามแล้วก็ไปดู ผมว่าผมจะลงคลิปอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมใกล้สอบแล้ว ผมต้อนหนังสือสอบนะครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน ผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วๆนะครับทุกคน โอเค ขอให้ทุกคนสอบได้ อย่าสอบตก โชคดีทุกคน ไปกัน บ๊ายบาย